สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ เราพาพี่น้องนะครับมาดูข้าวเหนียว ก่ำนะครับ สามารถที่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับผม ข้าวเหนียวก่ำภูเขียวนะครับผม ทางด้าน ข้างของผมนี่นะครับ ก็ออกรวง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมหรือระยะเป็นระยะเข้าระยะสู่ระยะน้ำนมนะครับผม ก็เดี๋ยวพาพี่น้องไปรับชมกันเลยนะครับผม เราได้นำเสนอข้าวเหนียวก่ำภูเขียวไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับผมระยะออกรวงนะครับผมตอนนี้ข้าวเหนียวก่ำภูเขียว ที่ท่านรับชมอยู่นี่นะครับ ออกรวง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ให้ ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ นี่นะครับผม สภาพแปลงนาที่เราปลูกนี่คือนา นาปานกลางนะครับ ไม่ลุ่มไม่ดอนเกินไปน้ำขัง ระดับห้าเซน นะครับผมอยู่ประมาณนี้การแตกกอดีครับผมระระดับพื้นนา ห้าน้ำขังห้า ห้าถึงสิบเซนเนี่ย ข้าวสายพันธุ์นี้จะแตกกอดีทรงกอตั้งตรงนะครับผม ข้าวเหนียวก่ำภูเขียว รวงรวงของ รวงของข้าวเหนียวสายพันธุ์นี้นะครับจะมีสี สีม่วงนะครับผม พอเมล็ด แก่เต็มที่นะครับผมเป็นแป้งที่แก่เต็มที่ก็จะ มีสีดำ นะครับลำต้นของ ของข้าวเหนียวสายพันธุ์นี้ก็ เป็น ลำต้นสีม่วงนะครับขอบใบสีม่วง ขอบใบเขียว เอ้ยไม่ใช่แผ่นใบเขียวขอบใบม่วง นะครับ สำหรับพี่น้องที่ชอบทานข้าวเหนียวสีดำนะครับก็ สามารถนำไปประยุกต์ ปรับเมนูอาหารนะครับเป็น ของหวานหรือว่าจะนำไป ผสมข้าวขาวข้าวเหนียวสีขาวนะครับผมเพื่อที่จะให้ ในข้าวข้าวเหนียวของท่านมีมีสี สีม่วง นะครับข้าวที่ท่านทานนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปดู ลักษณะทั่วๆไปนะครับของข้าวเหนียวสายพันธุ์นี้นะครับผม ส่วน ส่วนท่านที่ซื้อ พันธุ์ข้าวของเราไปนะครับ ปลูกก็ก็จะ ออกรวงพร้อมๆกับวรินทร์ฟาร์มนะครับผม ลำต้นสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเซน ก็ สวยงามดีนะครับผม สวยงามดี ข้าวสายพันธุ์นี้สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับผม เป็นทั้งสภาพไร่และสภาพนาสวน นะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ คือ ก่ำภูเขียวหรือหอมภูเขียวนะครับผม ทางภาษา วิชาการกรมการข้าวจะ ใช้ชื่อข้าวสายพันธุ์นี้ว่าข้าวเหนียวหอมภูเขียว นะครับ แต่ที่เราได้พันธุ์นี้มาก็ เป็นชื่อก่ำภูเขียวนะครับ ก็ถ้าเรียกชื่อยังไงก็ สองสายพันธุ์นี้แหละครับผม สองชื่อนี้ นะครับ ลักษณะทรงต้น ลักษณะของลำต้น ก็จะไม่ไม่ไม่ต่างกัน ถ้า ก็เหมือนกันเลยแหละ แต่ว่าชื่อชื่ออาจจะเพี้ยนเพี้ยน นิดนึงนะครับผม การตั้งชื่อ อายุเก็บเกี่ยว นะครับ ร้อย สามสิบ ร้อยสี่สิบ วันนะครับผม ก็จากนี้ไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันเราก็จะเก็บเกี่ยวข้าวสายพันธุ์นี้แล้วนะครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้เปิดจองเป็นกิโลกรัมและเปิดจองเป็นซองนะครับผม สำหรับผู้ที่ต้องการไปเป็นเมล็ดพันธุ์ก็สั่งมาเป็นรวง หรือจะสั่งเป็นซองนะครับผม ซองขนาด เอ่อ ซองขนาด ยี่สิบ บาทนะครับผม ก็จะรวบรวมไว้ นี่นะครับผม มี มีไม่เยอะ ทำสายพันธุ์นี้นะครับ ข้าวพันธุ์นี้เราก็จะนำไปปลูกในฤดูกาลนา นาปัง สองห้าหกสี่ นะครับ ต่ออีกรอบหนึ่ง เพราะว่าพื้นที่ในการผลิตมีไม่เยอะนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็ทัก มาทางเพจวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์หรือว่า ทางวรินทร์ฟาร์มชาแนลนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม กด ติดตามกดกระดิ่งกดไลค์นะครับ ให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในให้เราผลิตคลิป พันธุ์ข้าวและ พันธุ์ข้าวต่างๆนะครับนำมาเสนอพี่น้องให้ได้รับชม เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ